อ้าวไหนจับดิ จับอะไร จับอะไร ไหนจับอะไร
น่ะไอ้ลอยลอยมาน่ะ
มันคืออะไรลอยๆมา เศษอะไรค่ะ ไปดูพี่นาวินเขาเล่น ก็ตัก สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับพี่ ฮะ สนุกไหม สนุกไหมเดี๋ยวบอกแม่ก่อนสิ
เหยียบดิน
เหยียบดิน
เกมเตะได้ เกมอันนี้นะครับ แม่บอกว่าเตะได้ แม่จะเพิ่มขนมให้นะครับขวดละ10 บาทนะครับ เตะได้ทั้งหมด
ไม่เอาอย่างนั้น พี่
จับกบ แม่บอกแบบนี้นะครับ
จับกบ
เตะหมดก็เอาไปเลยครับ200ครับ
อันนั้นก็ไม่เรียกจับกบแล้วนะลูก
โอกาสของผมมี 15 ครั้งนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ครับ
เตะอะไร
ก็เตะบอลเพิ่มขนมเพิ่มค่าขนม10 บาท 60 70 80 90 100 100ถ้าเตะได้นะครับเอาไปเลยนะครับ100 บาท มาดูผมเตะกันนะครับลูกแรกแม่จ๋าแม่จ๋า
ครับ ครับ
ลูกแรกโดนไปแล้วนะครับ10 บาทเป็น60นะตอนนี้60แล้วฮะ60แล้วฮะ
คุยกับแม่ตอนไหนว่าจะ ได้ <laughs> ลุงคงไปไหน
ลูกที่สองไม่ได้นะคะ โอ้ลูกที่สองได้อีกแล้วค่ะเป็น70 บาท
ขี้โกง
70 บาทแล้ว
ขี้โกงแม่ อาวินเอาด้วยเหรอ อาวินเอาด้วย โอ้ <laughs> วินได้เฉย <laughs> วินได้
วินได้ใกล้เคียงนะคะลูกนี้
วินได้เฉย วินได้เฉยเลย
ทำไมบินได้วะ
<laughs> นั่นดิ เอามา ปูด้วยมาเตะมา โอ้โหไม่ได้ ไม่ชนมาวินเตะมาชนไหมวินเตะมาชนไหม
แม่เตะมา วินเอา
ไม่ชน
มันก็เตะไปที่ทีละอันครับ น้องได้10น้องกูได้70
มั่วได้70ที่ไหน
ไม่โดน ไม่โดน
ไม่โดนเหรอลูก อ้าว
ไม่โดน
ไม่โดน เอาสองอันนี้ใครจะโดนเอา โดนไหมไม่โดน ไม่โดนเลย นี่เอาใหม่ดิ ไม่เตะแล้ว เหนื่อย ครับไม่เตะก็ไม่เตะ อ้าวขี้โกงกันนี่หว่า
100 บาทครับ 100 บาทครับจ่ายด้วยนะคะ
เอาบายบาย
บ๊ายบายแม่